ไม่ผมถามนันเนี่ยเหนื่อยไหม
ไม่ครับไม่เหนื่อยครับผม
ไม่เหนื่อยนะ
ครับผม
ยังได้อยู่เรื่อยๆนะ
ครับผม อ่ะ
ตอนนี้ให้นันพักหายใจสักครึ่งชั่วโมงก่อนได้ไหมฮะ ไม่ค่อยสบายด้วย ผมนึกว่าผมอยู่กับงูเห่า เสียงเข้าไปใกล้ๆเสียงต้องฟูฟาฟูฟา แล้วบอกไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย เดี๋ยวให้ฟังเพลงแบบที่มีจังหวะถือว่าเป็นเพลงร่วมสมัย วันนี้นันตั้งใจเอามาฝากทุกคน นะครับ
เพลงอะไรพี่
เอา เพลงของสอนเพชรไง
พี่ช่วยผมลองใช่ไหม
พี่ได้อยู่แล้วเพราะว่าพี่อยู่กับสอนเพชรมาตั้งแต่ตัวแค่นี้
อ๋อเหรอ
ถามอะไรนะมุกพื้น
ฮะ ฮะ
เออ
อ๋อ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านนานแล้วคิดถึงแม่
ครับผม ใช่คิดถึงแม่อ๋อ
สามปีแล้วเหรอครับ
สามปีแล้วโอ้ทุกคนนะครับมีคน่
คิดถึงแม ขึ้นมา น้ำตา แล้วผมขึ้นผิดคีย์ด้วยอาจารย์ขอโทษด้วย โอ้โอ้เช่นได้ให้น้องโอ้ได้ครับ
โอ้แฟนเราเนี่ย เมื่อกี้หลุดมาแล้วครับผม
อ๋อ
อ่ะ
เนี่ยแม่ชอบเป็นอย่างเงี้ย
เมื่อกี้
เวลาเวลาเวลาแม่รักนั้นนะผมเข้าใจนะแต่เวลาผมทำอะไรกับนั้นนะแม่จะกดดันผมสิ ผมก็รักน้องเหมือนกันนะ ทำไมรักไม่มาหรอกเนี่ย
อ่ะแล้วเมื่อกี้เพลงอะไรนะพี่ที่เคยร้องด้วยกัน
สอนเพชรสองสุพรรณ
สองเพชรสองสุพรรณ
เข้าเวรรอ
เข้าเป็นรอ
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว
โอเค คนละท่อนนะ
น้องแก้วไม่เข็ด ได้ไหม
ขึ้นเลยครับ
ก่อนเคยชอบใจ จบจบเพลงแล้ว อ่ะเข้าเวรรอครับให้ดันร้องเดี๋ยวผมช่วยก็ได้ ตบมือตามจังหวะตบมือตามจังหวะ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนนะครับข้างหลังด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชร ต้องมาโศกาน้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ด นั่น
ไปโดนเขาหลอกอีสาน
พี่น้องกันพี่น้องกัน
น้องจำไว้บ้าง
เอาแบบเป๊ะ
อย่าไปหลงเพลินกับเงินเขา พี่เองรักจริงกับทิ้งเขาต้องมานั่งช้ำใน ติว่าพี่จนแต่ต อนนี้รักเศรษฐีเป็นใหญ่เขาหลอกเขาชมเขาสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวง
ช่วยนันนะ
ในพวงมาลัยจะเอิงเอ้ย
ช่วยนันนะ
สะใจ มาเสียเธอคนดี มารักกับพี่นี้ก่อน พี่ยอมรับเองเขาเองรักลูกคนหัวพี่ถ้าไม่มีพ่อพี่จะบอกรักเอง
เอาชูมือขึ้นมา ขอบคุณแม่ๆที่อยู่ข้างหลังด้วยนะครับที่ไม่ได้มาข้างหน้านะครับขอบคุณมากครับ เอาชูมืออีกที รักเด็กดอยพวกเรารักเด็กดอยทุกคนครับผม
พี่มาพี่ไกลแต่ตอนนี้รักเศรษฐีเป็นใหญ่เขาหลอกเขาชมเขาสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงในพวงมาลัยจะเอิงเอ้ย มาเสียเถิดคนดี มารักกับพี่นี้ก่อน พี่ยอมรับเองเขาเองรักลูกคนหัวพี่ถ้าไม่มีพ่อพี่จะบอกรักเอง ขอบคุณครั
เอาอีกไหมจ๊ะ
บ
เอาอีกไหมจ๊ะ